สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องร้อนๆกันเลยนะคะ เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งมีคำสั่งเมื่อ 14 พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ เรื่องพตอทวี สอดส่องใช่ไหมครับ ที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ใช่ค่ะ หยุดในส่วนที่เกี่ยวกับ DSI หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ แล้วก็ตำแหน่งรองประธานกคพด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวพันโดยตรงเลยนะครับ กับคดีที่กำลังดังอยู่คือคดีฮั้วเลือกตั้งสวปี 67
เลี่ยงไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งมติชน พัทยาเมลส์ ไทยเอ็กซามิเนอร์
ครับ แล้วก็มีรายงานวิเคราะห์อีกหลายฉบับ เราจะพยายามสกัดให้เห็นภาพชัดๆว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง มีอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วก็น่าจะกระทบอะไรบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มตรงคำสั่งศาลก่อนเลย ทำไมอยู่ๆศาลถึงมีคำสั่งแบบนี้ออกมาคะ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังคะ
ครับศาลท่านให้เหตุผลหลักๆ ก็คือ มีสิ่งที่เรียกว่าเหตุอันควรสงสัยนะครับ ว่าพตอทวีอาจจะเข้าไปแทรกแซงหรือครอบงำการทำงานของกกต.
แทรกแซงกกตผ่าน DSI อย่างนั้นเหรอคะ ในคดีฮั้ว สวเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันมาจากคำร้องของสวกลุ่มหนึ่งจำนวน 92 คน
โห 92 คนเลยเหรอคะ
ครับ เขายื่นร้องว่าพตอทวีกับอีกท่านคือคุณภูมิธรรมเวชยัย ซึ่งศาลไม่ได้สั่งให้หยุดนะฮะ ไปเห็นชอบให้ DSI รับคดีฮั้ว สวเป็นคดีพิเศษ
แล้วสวมองว่ายังไงคะ การรับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
เขามองว่ามันอาจจะเป็นการก้าวล่วงอำนาจของกกต.ครับ แล้วก็อาจจะเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรงด้วย
ประเด็นสวมาร้องเองนี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่เดี๋ยวขอวนกลับไปที่ตัวคดีฮั้ว สวปี 67 นิดนึงค่ะ มันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ สรุปสั้นๆ
หลักๆ เลยคือข้อกล่าวหาเรื่องการฮั้วนะครับ คือการสมยอมกันหรือตกลงกันแบบเป็นระบบเลยในการเลือกสว
มีรายละเอียดไหมคะว่าฮั้วกันยังไง
ก็มีข้อมูลหลุดมาครับว่าถึงขั้นมีการจ่ายเงินสดหัวละ 20,000 บาท เพื่อให้โหวตตามโพยหรือรายชื่อที่ล็อกไว้
โห จ่ายเงินกันเลยเหรอคะ แล้วเป้าหมายคืออะไรคะ ต้องการสวกี่คน
ตามข่าวคือตั้งเป้าไว้ราวๆ140 ถึง 170 คนเลยครับ ที่จะเป็นเครือข่ายเดียวกัน
เยอะมากนะคะ แล้ว DSI เข้ามาเกี่ยวได้ยังไงคะ ปกติเรื่องเลือกตั้งน่าจะเป็นกกตหรือเปล่า
ใช่ครับ ปกติเป็นกกต.แต่ DSI เข้ามาสอบในฐานะคดีพิเศษ หลังจากที่กคพ.หรือคณะกรรมการคดีพิเศษ มีมติเห็นชอบเมื่อ 6 มีนา 68
อ๋อ รับเป็นคดีพิเศษแล้ว DSI เน้นสอบประเด็นไหนเป็นหลักคะ
เขาเน้นไปที่ความผิดฐานฟอกเงินครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะ คือการเน้นเรื่องฟอกเงินเนี่ยอาจจะทำให้ DSI มีอำนาจในการสอบสวนที่กว้างขึ้นกว่าการดูแค่เรื่องทุจริตเลือกตั้งโดยตรง
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ช่องทางฟอกเงินในการสอบสวน ก็เลยต้องมีการตามเส้นทางการเงิน ตรวจสอบคนเยอะแยะไปหมด
ใช่เลยครับ มีการประสานงานกับกกต.ด้วยนะ สอบปากคำพยานไปเป็นพันๆคน แล้วก็ตรวจสอบเส้นเงินกว่า 1,200 รายชื่อตามข่าวแรกๆ
กลับมาที่กลุ่มสว 92 คนที่ยื่นร้องหน่อยค่ะ การเคลื่อนไหวของพวกเขามันมีอะไรมากกว่าแค่การปกป้องอำนาจกกต.ไหมคะ มีมุมมองอื่นไหม
ก็มีการวิเคราะห์กันไปหลายทางครับ คือต้องบอกว่ากลุ่มสวกลุ่มนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เคยเคลื่อนไหวแล้วนะ เคยยื่นเรื่องให้ปปช.สอบผตอ.ทวีกับอธิบดี DSI มาก่อน
อ้าว เคยยื่นปปช.มาแล้วเหรอคะ
ครับ เป้าหมายที่เขาแถลงออกมาก็คือป้องกันการแทรกแซงอำนาจกกต.นั่นแหละครับ แต่ว่านักวิเคราะห์บางส่วนเขาก็มองไปอีกมุม
มองว่ายังไงคะ
มองว่าอาจจะเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือที่เรียกกันว่า lawfare นะครับ เพื่อชะลอหรือขัดขวางการสอบสวนที่อาจจะกระทบกับสวบางกลุ่มเอง
อ๋อ ก็คืออาจจะมีสวในกลุ่มที่ยื่น หรือกลุ่มที่เกี่ยวข้อง อาจจะอยู่ในข่ายที่ DSI กำลังสอบสวนอยู่
ก็เป็นไปได้ครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตกัน แล้วมันก็มีการตอบโต้กันด้วยนะ มีกลุ่มสวสำรองพยายามจะยื่นถอดถอนสว 92 คนนี้คืน แต่ศาลท่านไม่รับคำร้อง
โอ้โห เรื่องมันซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วมีเรื่องเอกสารหลุดอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ มีเอกสารหลุดอ้างว่าเป็นรายชื่อพยานที่ DSI จะสอบ เป็นพันๆชื่อเลย หลุดว่อนในโซเชียล
แล้ว DSI ว่ายังไงคะ จริงไหม
DSI ก็ออกมายอมรับนะครับว่าส่วนใหญ่ตรงกับข้อมูลจริง ซึ่งการปล่อยข่าวแบบนี้มันก็แน่นอนว่าสร้างแรงกดดัน แล้วก็อาจจะมีเจตนาทำลายคดีด้วย
นอกเหนือจากเรื่องกฎหมายแล้ว เห็นมีการวิเคราะห์ในเชิงการเมืองด้วย เรื่องขั้วอำนาจอะไรแบบนี้
มีครับ มีการวิเคราะห์เชื่อมโยงไปถึงความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอำนาจที่ถูกมองว่าเป็นขั้วตรงข้ามกัน กลุ่มหนึ่งเชื่อมโยงกับพตอ.ทวี อีกกลุ่มเชื่อมโยงกับสวบางส่วน แต่ตรงนี้เราก็แค่รายงานว่ามีมุมมองแบบนี้นะครับ ไม่เลยจะไปชี้ชัดว่าฝ่ายไหนถูกผิด
เข้าใจค่ะ ทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากคำสั่งศาลครั้งนี้ล่ะคะ กระทบการสอบสวนของ DSI มากน้อยแค่ไหน
ผลกระทบโดยตรงเลยก็คือการสอบสวนมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง หรืออย่างน้อยๆ เจ้าหน้าที่ที่ทำคดีก็อาจจะเกิดความลังเล ความไม่แน่ใจ
ถึงแม้พตอ.ทวีจะบอกว่า DSI ยังทำงานได้อิสระก็ตาม
ครับ แม้จะบอกแบบนั้น แต่ในทางปฏิบัติมันก็อาจจะมีผลกระทบทางจิตวิทยา หรืออาจจะต้องมีการตั้งคนอื่น เช่น คุณภูมิธรรมมารักษาการแทนในส่วนนี้ชั่วคราว
แล้วในมุมความเชื่อมั่นของประชาชนล่ะคะ กระทบไหม
น่าจะกระทบนะครับ เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับหลายสถาบันเลย ทั้ง DSI กกต.ศาลรัฐธรรมนูญ วุฒิสภา ความเชื่อมั่นต่อความเป็นกลาง หรืออิทธิพลทางการเมืองที่อาจจะมีอยู่ ก็อาจจะถูกตั้งคำถามมากขึ้น ดูจากกระแสในโซเชียลมีเดียก็ได้ครับ มีความเห็นหลากหลายมาก
ดูกระทบไปถึงภาพใหญ่เลยนะคะ เรื่องดุลอำนาจเรื่องหลักนิติธรรม
ใช่ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก มันทำให้เกิดคำถามเรื่องดุลยภาพอำนาจระหว่างฝ่ายต่างๆ แล้วก็เรื่องการใช้องค์กรอิสระหรือศาลในความขัดแย้งทางการเมือง มันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า chilling effect
Chilling effect คืออะไรนะคะ
ก็คือบรรยากาศที่มันทำให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่กล้าที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบผู้มีอำนาจอย่างเต็มที่ เพราะกลัวว่าจะโดนแบบนี้ กลัวผลกระทบที่จะตามมา
สรุปแล้วเรื่องคำสั่งพักงานพตอทวีนี่มันผูกกับการสอบสวนคดีฮั้ว สวแบบแยกไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็ถูกขับเคลื่อนโดยสวกลุ่มหนึ่งท่ามกลางการเมืองที่แบบเข้มข้นมาก
วินิจฉัยสุดท้ายของศาลจะเป็นยังไง และการสอบสวนคดีฮั้ว สวที่ DSI ทำอยู่เนี่ย จะเดินหน้าไปได้แค่ไหน ภายใต้แรงกดดันแบบนี้
แล้วที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ เหตุการณ์นี้มันจะส่งผลต่อความเข้าใจเรื่องหลักนิติธรรม ดุลอำนาจ ความโปร่งใสในระยะยาวของบ้านเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ โดยเฉพาะไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างคำว่าการประสานงานตามปกติของหน่วยงานรัฐ กับคำว่าการแทรกแซงที่อาจจะมีนัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่ ตรงนี้จะถูกตีความหรือวางบรรทัดฐานกันยังไงต่อไป อันนี้น่าคิดจริงๆครับ